เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นกะเพรา มีดอกนะจ๊ะเนาะ จ้ะ มีผักกาดด้วย อันนี้ฟ้าทะลายโจรบ่ เพิ่นมาขึ้นพี่น้อง บ่ได้หว่านเพิ่น เพิ่นมาขึ้น นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาดูค่ะ ผักกาดนี่ก็พอได้กิน พี่น้อง ยายไม้หว่านเทิงอันท่อปูนซีเมนต์นี่ค่ะ จ้า ไม้เอาพวกอันเศษผักเศษอาหารที่เฮากินแล้ว เศษผักเศษ พี่น้อง มาเบิ่งต้นผักกาดยายไม้ค่ะ ผักกาดเพิ่นขึ้นอยู่อันข้างๆ นี่ค่ะ ขึ้นเอง อันนี้ก็กะเพรา เด็ดผัดอยู่เรื่อยพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ปลูกได้ทุกอย่างนะจ๊ะ ปลูกมะเขือ ปลูกพริก นี่พริกก็กำลังจะ ใบเตยพี่น้อง ใบเตย ต้นมะกรูด พี่น้อง ต้นมะกรูด เพิ่นขึ้นอยู่อันข้างๆ นี่ค่ะ ขึ้นเอง อันนี้ก็กะเพรา เด็ดผัดอยู่เรื่อยพี่น้อง เพิ่นขึ้นอยู่อันข้างๆ นี่ค่ะ ขึ้นเอง อันนี้ก็กะเพรา เด็ดผัดอยู่เรื่อยพี่น้อง อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ <coughs> ตะไคร้ก็เบ้อเร่อเลย มีทุกอย่างหลังบ้านยายไม้พี่น้อง โอ๊ย หยังมาถม ถมทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เอาดินใส่ทั้งเทิงพี่น้องจ้ะ เอาดินใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกลบด้วย น้องจ้า มีกะเพราพี่น้อง กะเพรา โอ้ จะแม่นงาม ผักกาดก็พอได้เก็บกินนะพี่น้องจ้ะ พอได้เก็บกินค่ะ เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ เวลาเฮาสิกินกับป่นกับแจ่วเล็กๆ น้อยๆ โอ้ อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ <coughs> ตะไคร้ก็เบ้อเร่อเลย ไม่ต้องไปซื้อเลย เรามีอยู่ในบ้านของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นกะเพรา โอ้ อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ <coughs> ตะไคร้ ก็เบลอเลย อย่างมาถมทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็เอาดินใส่ทั้งเทิงพี่น้องจ้ะ เอาดินใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกบด้วย นี่ค่ะท่อปูน เขาเอาดินมาใส่เนาะค่ะเนาะ เขาเอาดินมาใส่ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น เดี๋ยวมา มีดอกนะจ๊ะเนาะ มีผักกาดด้วย ใบเตยพี่น้อง ใบเตย ต้นมะกรูด พี่น้อง ต้นมะกรูดจ้า นี่นะเขาก็ <coughs> ปลูกนี่นะพี่น้อง ปลูกได้ทุกอย่างนะจ๊ะปลูกมะเขือปลูกพริก นี่พริกก็กำลังจะ พี่น้องมาเบิ่งต้นผักกาดนี่ไม้ค่ะ ผักกาด พี่น้องมาเบิ่งต้นผักกาดนี่ไม้ค่ะ ผักกาด พี่น้องเบิ่งหมกพริกในต้นน้อยๆพี่น้องเออจะมันดกค่ะพี่น้อง ต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ เบิ่งหมากเลย นี่นะเขาก็ <coughs> ปลูก ผักกาดก็พอได้เก็บกินนะพี่น้องจ้ะพอได้เก็บกินค่ะ เฮาว่าต้องไปซื้อเพิ่นเนาะเวลาเฮาสิกินกับป่นกับแจ่วเล็กๆน้อยๆน้องจ้า มาดูค่ะ ผักกาดนี่ก็พอได้กิน พี่น้องเจ๊ไม้วานถึงอันท่อปูนซีเมนต์นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งหมกพริกในต้นน้อยๆพี่น้องเออจะมันดกค่ะพี่น้อง ต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ เบิ่งหมากเลย มีกะเพราพี่น้องกะเพรา โอ้จะเป็นงามน้องจ้า ใบเตยพี่น้อง ใบเตย ต้นมะกรูด พี่น้อง ต้นมะกรูด ไม่ต้องไปซื้อเลยเรามีอยู่ในบ้านของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นกระเพรา กินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้องผักขม อันนี้ มีดอกนะจ๊ะเนาะ มีผักกาดด้วย กินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้องผักขม อันนี้ไม้เอาพวกอันเศษผักเศษอาหารที่เรากินแล้ว เศษผักเศษกินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้องผักขม อันนี้ มีทุกอย่างหลังบ้านยายไม้พี่น้อง โอ้ มาดูค่ะ ผักกาดนี่ก็พอได้กิน พี่น้องยายไม้วานถึงอันท่อปูนซีเมนต์นี่ค่ะหนังมาถมทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาดินใส่ทั้งเทิงพี่น้องจ้ะ เอาดินใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกบด้วย กินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้องผักขม อันนี้ไปแต่ว่ามีอันต้นมะเขือเทศอยู่ต้นนึง เพิ่นกำลังสิเป็นหมากอ่อน นี่มีดอก ผักกาดก็พอได้เก็บกินนะพี่น้องจ้ะพอได้เก็บกินค่ะ เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะเวลาเฮาสิกินกับป่นกับแจ่วเล็กๆน้อยๆนี่นะเฮาก็ <coughs> ปลูก ไม่ต้องไปซื้อเลยเรามีอยู่ในบ้านของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นกระเพรา กินบ่ไหวกินบ่ทันต้นเดียวนี่พี่น้องแต่ว่ามันต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นพริกต้นนี้ไม่ได้ปลูกเด้อมันขึ้นเองนะพี่น้องอย่างมาถมทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาดินใส่ทั้งเทิงพี่น้องจ้ะ เอาดินใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกบด้วย นี่นะเขาก็ <coughs> ปลูกกินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้องผักขม อันนี้นี่นะเขาก็ <coughs> ปลูกไม้เอาพวกอันเศษผักเศษอาหารที่เรากินแล้ว เศษผักเศษ มีทุกอย่างหลังบ้านยายไม้พี่น้อง โอ้ เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นกะเพรา มาดูค่ะ ผักกาดนี่ก็พอได้กิน พี่น้องยายไม้วานถึงอันท่อปูนซีเมนต์นี่ค่ะ เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นกะเพรา อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ <coughs> ตะไคร้ ก็เบลอเลย กินเองอยู่หลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็มีผักขมนี่พี่น้อง ผักขม อันนี้ใบเตยพี่น้อง ใบเตย ต้นมะกรูด พี่น้อง ต้นมะกรูด แต่ว่ามีอันต้นมะเขือเทศอยู่ต้นหนึ่ง เพิ่นกำลังสิเป็นหมากอ่อน นี่มีดอก พี่น้องเบิ่งบักพริกในต้นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย จะแม่นดกค่ะ พี่น้อง ต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ เบิ่งหมากเพิ่น น้องจ๋า ไม่ต้องไปซื้อเลย เรามีอยู่ในบ้านของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นกระเพรา ผักกาดก็พอได้เก็บกินนะพี่น้องจ๋า พอได้เก็บกินค่ะ เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ เวลาเฮาสิกินกับป่นกับแจ่วเล็กๆ น้อยๆ กินบ่ไหว กินบ่ทัน ต้นเดียวเด้พี่น้อง แต่ว่ามันต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นพริกต้นนี้ไม่ได้ปลูกเด้อ มันขึ้นเองนะพี่น้อง หยังมาถม ถมทั้งลุ่มเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เอาดินใส่ทั้งเทิงพี่น้องจ๋า เอาดินใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกลบด้วย อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้